แต่สวนไปแต่โอ้โหชนินปฏิกิริยาไวมากครับทางทางนี้ก็เพิ่งจะล้มไปจังหวะที่อิกซานยิงก่อนหน้านี้นะครับ
คืออิกซานเนี่ยเบียดกับจักรพงศ์แล้วลื่นล้มกันไปทั้งคู่นะครับ
ทิ้งยาวมาครับบอลของชลบุรีแต่ว่าติดจักรพันธ์ อ้าวเบิ้ลคืนกลับไปไม่ดีครับพิธิวัฒน์ต้องแก้ไข อ้าวเป็นเฟรดดี้เบียดแย่งมาจากอามาดูครับ ให้สารัต สารัตต่อมาถึงธีรศิลป์อ่าแล้วครับพื้นที่มีครับธีรศิลป์ธีรศิลป์ธีรศิลป์เลือกช่องตรงนี้ให้อิกซานอิกซานยิงแล้วเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหเหลี่ยมเบียดดีกว่ากฤษดาครับแต่ก็ต้องชมคนจ่ายธีรศิลป์นี่จ่ายดีมากครับและอิกซานจบสกอร์เป็น หนึ่งศูนย์ ของทีมเยือนครับ
โอ้โหเป็น killer pass ของธีรศิลป์เลยครับ แหมจ่ายให้อิกซานหลุดเข้าไปแล้วยิงคมมากนะครับ โอกาสยิง ไม่เยอะนะครับแต่ว่าได้ประตูขึ้นนำเลยครับ บีจีปทุมแล้ว เจ็บหรือเปล่าครับอิกซาน
เหมือนจะเจ็บด้วยนะครับ ลูกนี้ก็แต่แต่ว่ายังไงก็เคลียร์ครับเพราะมันไม่มี
อืม
วี อาร์ นะครับมันย้อนดูไม่ได้ครับ ธงไม่ขึ้นผู้ตัดสินไม่ได้เป่านะครับ
คือดูเหลื่อมๆนิดนึงนะครับแต่ว่าหลุดมาแล้วก็ยิงเข้าไปที่เสาแรกเลยครับแม่ ต้องชมคนจ่ายด้วยนะครับเลือกช่องได้สวยครับ แล้วแหมเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วจะเจ็บอีกหรือเปล่าครับอิกซานฟันดี้
คืออิกซานเนี่ย เจ็บกลับมาเนี่ยเล่นเกมแรกในซีซั่นนี้ก็คือนัดกับทีมชาติสิงคโปร์ที่เจอทีมชาติไทยนะครับ